สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล FA Cup อังกฤษในรอบที่ ห้า หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันหน่อยดีกว่าฮะ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ก็มีด้วยกัน สอง คู่ วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์เปิดบ้านแพ้กับนักบุญซันตันไป ศูนย์สอง ฮะ วันนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูชัยจากแดนนี่อิงนาทีที่ สี่สิบเก้า แล้วก็สจวตอาร์มสตรองนาทีที่ เก้าสิบ ส่วนอีกคู่หนึ่งบาสลีย์ก็แพ้ให้กับสิงห์บลูเชลซีไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากแทมมี่อับราฮัมนาทีที่ หกสิบสี่ นะฮะ ก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันกับเชลซีที่เป็น สอง ทีมล่าสุดที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไป และนี่ก็เป็นผลประกบคู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ปรากฏว่าเอเวอร์ตันครับจะเล่นในบ้านเจอกับแมนซิตี้ บอร์นมัธจะพบกับทางเซาท์แฮมป์ตัน เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับแมนยูไนเต็ด แล้วก็สิงห์บลูเชลซีจะรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะ ก็จะเป็นการแข่งขันแบบนัดเดียวจบเช่นกันนะครับผม เสมอต่อเวลาเสมออีกยิงจุดโทษหาผู้ชนะนะฮะ โดยที่ในรอบ แปด ทีมเนี่ยก็จะเตะในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมในที่จะถึงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะว่าใครจะเป็น สี่ ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็ลองถ่ายเล่นๆกันไว้ล่วงหน้าก่อนได้เลย